พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 47 ลำดับที่ 27 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2555 มีชื่อเรื่องว่า ใจเห็นใจจิตดูจิต
วันนี้เป็นวันอุโบสถพวกเราฟังพระปฏิโมกข์จบลงสักครู่นี้อันนี้คือวินัยและศีล ศีลและวินัยของพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเก่าผมอยากจะให้ อ่านวินัยบ้างนะเพราะว่าวินัยเนี่ยเหมือนกับกฎหมาย ถ้าเราไม่อ่านซะเลยมันก็เข้า เกิดมันเข้าสนิมไป ต้องพยายามอ่าน วินัย ถึงจะรู้แล้วก็ยังมีเกล็ด ที่พวกเราจะต้องได้ศึกษา ศีลพระปฏิโมกข์ อันดับแรกผมอยากให้อ่านนะท่องหรืออ่านนวโกวาท พระหมู่พกเพื่อนที่เขามาที่บวชเข้ามาแล้วเนี่ยเขาคงจะอ่านนวโกวาท เว้นเสียแต่ว่าเราจะบวชชั่วคราว ถ้าบวชชั่วคราวเนี่ยก็ ให้ศึกษาธรรม อยากจะให้ศึกษาธรรมมากกว่า จะให้นั่งภาวนาปฏิบัติธรรมมากกว่า เรื่องศีลเนี่ยเราก็คอยดูหมู่ครูบาอาจารย์ไป เราศึกษาจากครูบาอาจารย์ไป เราจะทำออกนอกลู่นอกทางถ้ามีอะไรเราก็ถามถ้าเราสงสัย ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไหม อันนี้ก็คือให้ผู้มาศึกษาต้องถาม พระใหม่แต่สำหรับพระเก่า ผมก็อยากจะให้ อ่านหนังสือพระวินัยอันดับแรกก็คือนวโกวาทเราจะได้รู้จักหัวข้อก่อน เมื่ออ่านนวโกวาทแล้วก็เราจะได้อ่านไปในมุกเล่มหนึ่ง พออ่านไปในมุกเล่มหนึ่งแล้วเราจะได้อ่านไปในมุกเล่มสองเรื่องอภิสมาจาร จากนั้นก็อ่านหนังสือพระไตรปิฎก สำหรับผมอ่านพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน แปลว่า อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกเพราะ ข้อใหญ่ผมรู้แล้วว่า เป็นอะไรผมได้อ่านมาแล้ว แต่ว่าปีกย่อยที่จะต้องศึกษาเนี่ย ในพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน ของอาจารย์ชูชีพนะเล่มหนาๆนะ เล่มเดียวผมจะอ่านเรื่องวินัย ตัวนี้รู้สึกว่าชัดเจน ถ้าว่าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับการเป็นมาของวินัย แต่ละสิกขาบท เราก็ไปค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับพระไตรปิฎก5เล่มมันมีอยู่ ของกรมการศาสนาในวัดของเราเนี่ยเล่มหนาๆใหญ่ๆ อันนั้นแปลว่าอ่านเข้าใจถ้าพระใหม่รู้สึกว่าศัพท์ หรือภาษาเนี่ยจะอ่านเข้าใจยากสักหน่อย แต่ถ้าว่าเราอ่านมากๆอ่านหนังสือมากๆแล้วเราจะเข้าใจ อันนี้สำหรับแนะนำสำหรับพระเก่า ผู้ที่บวชเข้ามาแล้วควรจะศึกษาเรื่องวินัยเหมือนกับศึกษาเรื่องกฎหมายอย่างนั้น กฎระเบียบ ว่าเราจะต้องเป็นผู้ใหญ่จะต้องดูแล พวกลูกน้องหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาต่อไปภายภาคหน้าไม่ใช่ว่าใหญ่แบบซื่อบื้อใหญ่ไม่รู้จักกฎไม่รู้จักเกณฑ์ ไม่รู้จักวินัยเลยอันนั้นก็ ดูจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เพราะนั้น เรื่องวินัยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ ให้พวกเรา ศึกษา การว่าพวกเรารู้วินัยแล้วคือรู้กฎระเบียบแล้ว เราจะไปอยู่ในสถานที่ใดอยู่กับหมู่กับเพื่อนอยู่ที่ไหนๆเราก็สบายใจเพราะอะไร เพราะว่าถึงยังไงทุกองค์ก็ต้องอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในกรอบนี้ละถ้าเขาท้วงติงมา บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็มีเอาถามเขาถามท่านเป็นยังไง ถ้าว่าท่านผู้รู้กว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามแล้วก็ต้องศึกษาอีกถึงยังไงก็อยู่ในตำราเล่มเดียวกัน นี่แหละ เพราะนั้นองค์หลวงตาพวกเราให้ศึกษาดูว่าธรรมเทศนาของหลวงตาเนี่ย ท่านจะไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับวินัยเท่าไหร่ ไม่เหมือนของผมของผมนี่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับวินัยศีลและวินัย ย้ำบ่อยแต่หลวงตาท่านไม่ค่อยพูดท่านบอกว่าเรื่องวินัยเนี่ยก็อยู่ในตำรับตำรา อยู่แล้วใครอ่านใครศึกษาก็จะเข้าใจถ้าค้นคว้าศึกษา แต่ถ้าสำหรับธรรมเนี่ยสมาธิและปัญญาเนี่ย ถ้าไม่ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ก่อนที่เคยผ่านมาก่อนจะเข้าใจยาก เรื่องสมาธิวิธีการทำสมาธิทำยังไง บางทีทำเข้าไปก็ ผิดทางเพราะไม่เคยผ่าน เราอ่านเข้าไปแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจอีกวิธีทำสมาธิ เพียงแต่ว่าศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล สมาธิตั้งใจมั่นพูดเพียงแค่นั้น ตั้งยังไงตั้งใจมั่น ทำใจให้มั่นทำอย่างไร ไม่มีอธิบาย ไม่ได้มีคำอธิบายนะทำตั้งใจมั่นนะทำอย่างไรแล้วก็ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร คำว่าสังขารคำนี้คืออะไร ถ้าพวกเราไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดพวกเราก็ เพียงแค่นั้นเราก็ตีความไม่ออกเหมือนกันแต่ถ้าเราได้ศึกษา อ่านในรายละเอียดหรือว่าศึกษาตามครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน เราจะรู้และเข้าใจชัดเจน สังขารภายนอกสังขารภายในสังขารร่างกายสังขารในความคิดความอ่าน เราจะแยกแยะออกได้เลยทีนี้เพราะเหตุใดเพราะครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวแนะนำสั่งสอน จากนั้นก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการเดินของจิตเอกจิตยังไงคิดเป็นไงเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดยังไงเป็นสัมมาทิฏฐิ คิดยังไงมันเป็นกิเลสราคะโทสะโมหะทีนี้ เราต้องศึกษา ครูบาอาจารย์จะต้องแนะนำในรายละเอียดเข้าไปอีกว่ากิเลสเนี่ยกิเลสนั่นคืออะไร กิเลสราคะนั่นคืออะไรกิเลสโทสะนั่นคืออะไร กิเลสโมหะนั่นคืออะไร โลภโกรธหลง ในจิตในใจนั่นคืออะไร สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนในรายละเอียดนะ พวกเราก็คงจะเดินในรายละเอียดไม่ได้ เพราะนั้นองค์หลวงตาท่านจึงแนะนำเรื่องการภาวนาเนี่ย เรื่องจิตภาวนาเรื่องสมาธิกับปัญญาเนี่ยท่านจะพูดในเรื่องนี้มากเอาชนะใจยังไง ใจของเรามันมีอะไร แต่ละวี่แต่ละวันแต่ละเวลาเมื่อไปเจออารมณ์ เรื่องต่างๆเข้ามาสู่จิตใจนั้น จะทำวิธียังไงจะแก้ไขยังไงจะต่อสู้ยังไงเอาชนะกิเลสใจด้วยใจได้อย่างไร นี่แหละ อันนี้คือถ้าเราได้ฟังได้ศึกษาในธรรมเทศนาขององค์หลวงตาแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เพราะนั้นหลวงตาจะไม่ค่อยได้พูดเรื่องวินัยแต่สำหรับผมเองผมก็ ถ้าไม่พูดวินัย พวกที่เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังก็เห็นอยู่บางทีก็ละหลวมไป ละหลวมในวินัย เพราะนั้นผมจึงได้เน้นเรื่องวินัย กิริยามารยาท เข้าสู่ชุมชนสังคม เพราะเราจะต้องเข้าไปสู่ชุมชนสังคมเราจะมีมารยาทอย่างไร ทำกับกิริยาอย่างไรจึงจะถูกต้อง จึงจะเหมาะสมในเมื่อเราเป็นพระ สิ่งเหล่านี้ผมได้ บอกกล่าวแนะนำ หมู่พวกเพื่อน ลูกๆหลานๆที่เกิดใหม่ใหญ่ทีหลัง แต่เรื่องสภาพธรรม ปฏิการปฏิบัติธรรมหรือว่านำสมาธิธรรม ก็อย่างที่ผมได้พูดเมื่อเช้านี้ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ให้มีที่หนักที่เบาให้มีช่วงหนักช่วงเบา อย่าไปทำแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง อันนั้นจะไม่ได้ผล ในช่วงที่เราเด็ดขาดเราต้องเด็ดขาดกับตนเอง ว่าคืนนี้วันนี้เดือนนี้อาทิตย์นี้เราจะภาวนาอย่างนี้ เราจะพยายามใจให้มีใจให้มีสมาธิกับตัวเองให้มากที่สุด เราจะไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอกให้มีสติอยู่กับตัวเอง ให้มีความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ให้มีสติอยู่กับตัวเอง ไปที่ไหนก้าวเดินอย่างไร ให้เรามีสติอยู่กับตนเองตลอด เราจะไม่ให้เผลอ จากนั้นเราจะพิจารณาอะไรเราจะพิจารณา แต่ว่าเรื่องเผลอให้อยู่ในกาย ในช่วงนี้ ในวันนี้ในคืนนี้ จะบังคับให้อยู่กับตัวเอง นี่แหละ การบังคับใจกับอยู่กับตัวเองเนี่ยพวกเราท่านทั้งหลายเคยไหมถ้าเคยพวกเราก็จะรู้ได้ว่าไม่ใช่ธรรมดาฮะพูดได้แล้วไม่ใช่ธรรมดา งานหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็เถอะแต่เลือกให้สติอยู่กับตัวเองดึง ใจอยู่กับตนเองอยู่จุดนี้แหละไม่ใช่ธรรมดาพูดอย่างนั้นได้ แต่ถึงยังไงก็เถอะถึงจะไม่ใช่ธรรมดาก็เถอะแต่เรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ให้พิจารณาให้อยู่กับตัวเอง บังคับอยู่กับตนเองนี่แหละ เมื่อผ่านไปแล้วหรือว่าเรา เอาอยู่กับตัวเองได้แล้ว เมื่อเราเห็นผลเมื่อเราเอาชนะใจตนเองได้แล้วนั่นแหละความภาคภูมิใจ จะเกิดกับเราอย่างมากพูดอย่างนั้นได้ จำไม่ลืม คิดมาเมื่อไหร่มีแต่ภูมิใจ ว่าเราเอาชนะใจช่วงนั้นได้อย่างไร ชนะการเจ็บปวดของเราได้อย่างไร เอาชนะเวทนาของเราได้อย่างไร ใจของเราหลบจากเวทนาเข้าสู่ความสงบได้อย่างไร ทำไมมันเจ็บปวดขนาดนั้นทำไมเราจึงไม่รู้สึกร่างกายเลย มันอยู่นิ่งได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้มันจะมีสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาในใจของเรา เป็นระยะระยะถ้าเราเอาจริงจังนะผมมั่นใจอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้หมู่พกเพื่อนทุกองนะ เรื่องภาวนาเนี่ยอย่าให้เปล่า ให้ตั้งใจจริงๆให้มีช่วงหนักช่วงเบาวันหนักวันเบา อย่าไปทำแบบ ระเหยลอยลมเป็นวันๆไปผลที่สุดก็มาทวง ข้าพเจ้านั่งภาวนาตอนนั้นเดือนเท่านี้ปีทำไมใจของข้าพเจ้าจึงไม่สงบ จึงไม่รู้แจ้งนึกจึงไม่เห็นสิ่งไหนขึ้นมาเลยในใจของข้าพเจ้า ถ้าเราไม่ได้เอาจริงเอาจังเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะ ถ้าเราเอาจริงเอาจัง เราจะรู้แจ้งเห็นจริงตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนไม่เป็นอย่างอื่น ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ เกิดมาบวชมาทั้งที อย่างน้อยให้จิตใจเป็นสมาธิสักครั้งหนึ่งรวมสงบสักครั้งหนึ่ง จะเป็นเครื่องประทับใจของเรานานเท่านานแต่ถ้าว่าเรา ไม่ได้เอาจริงเอาจังก็อย่างบ้าน ระเหยลอยลงไปเป็นวันๆความสงบทางด้านจิตใจจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันเกิดขึ้นมาไม่ได้นะถ้าเราไม่จริงจังนะ ถ้าเราจริงจังแล้วผมมั่นใจ ว่าโหพวกเพื่อนจะได้รับความสงบ ดูใจของตนเอง สิ่งภายนอกคือสิ่งภายนอก เราจะไปถือ หนักอกหนักใจกับเรื่องใครๆทั้งหมดมันไม่ใช่มันไม่ถูก เราเกิดมาในโลกนี้มันมีตั้งเยอะแยะ เรามาอยู่ที่นี่ก็หนักใจเรื่องนั้นไปอยู่ที่อื่นก็หนักใจเรื่องนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้บุคคลนั้นบุคคลนี้ มันไม่มีที่สิ้นสุด สรุปแล้ว จนถึงเข้าสู่นิพพานแล้วจะค่อยจบ ถ้าอยู่ในโลกนี้ มันต้องมี เราจะไปถือเราจะไปหนักใจกับ วิญญาณอื่นใจของคนอื่นคนคนอื่นสัตว์ทั้งหลายทั่วในโลก อย่างนั้นมันไม่ถูกทั้งนั้นแหละ ต้องรู้จักหลบรู้จักหลีกรู้จักเอาใจของตนเอง เข้าสู่มุมสงบ อย่าไปถือสิ่งภายนอกเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ ถือว่าโลกนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่เกิด ถ้าเราเกิดภพหน้าชาติหน้ามันก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ ทั้งรักทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงทั้งเกลียดทั้งชัง ทั้งชอบทั้งไม่ชอบพอใจไม่พอใจ มันมีอยู่นี้ในโลกนะ ถ้าเราเกิดมาอีกก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้เผลอๆอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ เผลอๆอาจจะถูกฆ่าถูกแกล้งก็ได้ บางเผลออาจจะติดคุกติดตารางก็ได้ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นเพราะความถลำลงไปด้วยกิเลสของเรา แต่บัดนี้เราได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติเราต้องเอาชนะใจตนเองให้ได้ ยังไงจึงจะชนะใจตัวเองได้พวกเราควรจะทำอย่างนั้นนะ นี่แหละการภาวนา อยากจะให้จริงจัง กำหนดลมหายใจเขาออกก็ให้กำหนดลมจริงๆภาวนาขาพุทขาซ้ายออกพุทโธจริงๆในเมื่อเห็นเมื่อจิตสงบเข้าสู่ความสงบพิจารณาร่างกายแยกส่วนแบ่งส่วนของร่างกาย ในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เราจะมองเห็นชัดเจนเมื่อจิตผ่านความสงบมาแล้วจิตได้รับความสงบแล้ว พิจารณาจุดไหนจะเห็นได้ชัดเจน ในความรู้สึกนั้นๆ จากนั้นก็พร้อมที่จะตัดพร้อมที่จะปล่อยวาง พร้อมที่จะเห็นตามความเป็นจริงว่าร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้ จากนั้นใจของเราจะเข้าสู่ความเข้าพิจารณาใจอีก ใจของเรานั้นคืออะไรความรู้สึกนึกคิดของเรานั้นคืออะไร ในเมื่อเราเห็นความรู้สึกนึกคิดของตนเองนะเรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกมาจากใจทั้งหมดทีนี้นี่แหละ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะทุกองค์นะ ถึงยังไงเบื้องแรกเนี่ยพยายามให้มีสติอยู่กับตนเอง อันที่สองต่อมาก็คือ จิตใจกำหนดให้มีสติแล้วก็จิตจะรวม เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่ง นิ่งพอสมควรแล้วพิจารณาเดินวิปัสสนา ในเมื่อเดินวิปัสสนาก็คือเดินเข้ามาดูกาย พอดูกายเสร็จแล้วก็ดูใจ เห็นที่ใจ นั่นแหละพอดูใจเข้าไปในเรื่องทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในนั้นละเอียดที่ละเอียดถี่ถ้วนมากๆเลยจุดนี้ เรื่อง ทั้งหลายทั้งปวง มันออกมาจาก ใจทั้งหมดตัวผู้รู้ทั้งหมด จะตัดจะปล่อยจะวาง เห็นด้วยใจเห็นใจปัญญาเห็นใจใช้ปัญญาพิจารณาการกรองใจของตนเอง จากนั้นขณะนั้น เราจะทิ้งออก ทิ้งทวนหรือว่าทิ้งจิต ความรู้สึกของเราปล่อยวางที่ใจว่างว่าง ผลที่สุดก็นะ เมื่อวางว่างวาง ความหลุดพ้นก็อยู่จุดนั้นอยู่ที่ใจ เพราะนั้นขอให้หมู่พวกเพื่อนทุกองนะ สรุปแล้วให้ภาวนา ดูใจดูกายดูใจดูใจดูกายดูกายดูใจดูใจดูกาย เมื่อมันถี่ถ้วนเห็นชัดเจนแล้วมันจะปล่อยวางด้วยปัญญาของเราเองมันเห็นแล้วจะไปยึดมั่นถือมั่นได้อย่างไร มันเห็นตามความเป็นจริงแล้วนะการพูดวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลานะตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะที่นะ